สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันนะครับ นั่นก็คือ วันอาสาฬหบูชานะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดนะครับ เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามนะครับ นั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรมก็คือ คำสั่งสอนคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ท่านหลังจากที่ท่านได้ตรัสรู้อริยสัจสี่นะครับ ท่านก็ได้นึกถึงปัญจวัคคีย์นะครับ ท่านก็เดินทางไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กับ บุคคลห้าคนนะครับ ซึ่งเป็นปัญจวัคคีย์หนึ่งในนั้นก็คือโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชินะครับ ซึ่งการแสดงธรรมครั้งแรกปฐมเทศนาหัวข้อธรรมธรรมจักกัปปวัตนสูตร โกณฑัญญะได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและขอออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกได้รับฉายาว่าอัญญาโกณฑัญญะนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพุทธศาสนิกชนทุกคน นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาครับ